ห้ามตอบเร็วโดยเด็ดขาด ถ้าคุณอยากให้เขาสนใจคุณนะ บอกก่อนเลยนะคะ สมมุติว่าถ้าเขาส่งข้อความมาปั๊บ เราตอบทันทีนะคะ เขาอาจจะนึกว่าเราเนี่ยไม่มีอะไรทำนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ เพราะว่าช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวงนะ ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะก็จะเป็นการคุยกับหนุ่มๆนะคะ ทำอย่างไรที่เราจะคุยส่งข้อความหาเขาแล้วเขาจะชอบเรานะคะ อันนี้นะคะได้เนื้อหามาจากช่องคุณเอมมี่นอร์ทนะคะ เขาก็เป็น Love Coach ของแคนาดานะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เวลาที่เราคุยกับผู้ชายนะคะ เราเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะที่ต้องแบบไปรายงานตัวนะคะว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนกินข้าวกับอะไร ตอนนี้กำลังก้าวขาข้างไหนออกจากบ้าน ข้างซ้ายกำลังจะตามมาแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องเลยเด็ดขาดนะคะ คือจริงๆแล้วคุณนะคะ เวลาที่คุณตอบคำตอบข้อมูลตอบแชทเขานะคะ ค่อนข้างใช้ภาษาอังกฤษคือ desperate ก็คือแบบเหมือนกับฉันเปลี่ยวเหงา ฉันอ้างว้าง ฉันไม่มีอะไรทำเลยแบบนี้นะคะ หรือแม้แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยว่างอยู่จริงๆ <laughs> ก็ฉันว่างจริงๆนะคะ ขอให้ delay นะคะ ตอบช้าไปสักหน่อย สักประมาณสักครึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีก็ยังดีนะคะ ต้องไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นการเล่นเกม แต่จริงๆ ถ้าทำได้คือคุณน่ะต้องพยายามยุ่งด้วยตัวของคุณเองนึกออกไหม เออ แต่ถ้าสมมติว่า เอ่อ เขาตอบมาเนี่ยค่ะ ไม่แนะนำให้ตอบกลับทันที อาจจะเป็น ห้านาที สิบ นาทีก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณยุ่งจริงๆ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ปกตินะคะ เหมือนกับของแจงเนี่ย ถ้าแจงจะดูมือถือเนี่ย จะดูเป็นเวลา จะตอบเป็นเวลา ไม่ได้แบบว่าใครส่งข้อความมาปั๊บตอบทันทีแบบเนี้ยก็ไม่ใช่นะคะ เอ่อ จริงๆอ่ะ ทริคเนี้ย สมัยสักสิบปีที่แล้วอ่ะ เคยได้ยินมาจากเพื่อนที่แบบตั้งแต่สมัยฝึกงานเนาะ เป็นนักศึกษาฝึกงานปีสาม ปีสี่เนี่ย มีเพื่อนที่แบบนางเปรี้ยวอ่ะ แล้วนางก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ เอ่อ แฟนนางโทรมา ไม่โทรกลับเดี๋ยวนี้ต้องให้รอก่อนสักประมาณ สิบ นาที ค่อยโทรกลับอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์เขาล่ะ เขาเป็นแฟนเธอนะ เออ ซึ่งนางก็แบบไม่ได้ ต้องรอก่อน ไม่งั้นน่ะจะนึกว่าเราว่าง ไม่งั้นจะนึกว่าเราอ่ะรอโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ย คือคุณต้องมี หนึ่งร้อยแปดสิบ วิธีการ <laughs> เล่มเกวียนนะคะ ของผู้หญิงนะคะ ต้องฝึกไว้นิดนึงเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ห้ามทำนะ คือจริงๆแล้วแจงก็พยายามห้ามทำอยู่ก็คือการแชทอะค่ะ พยายามแชทให้มันถูกนะ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ คะ เอาให้มันถูกนะคะ อันเนี้ยโดนผู้ชาย รุ่นพี่ที่เป็นนายร้อยเมื่อสักสิบปีที่แล้วเหมือนกัน ทักมาหลังจากนั้นมาจำจำได้แม่นเลย อะไรคะ ไม่มีไม้เอกค่ะ ก็คือมีไม้เอกเนาะ ตรงนี้อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะคะ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือต้องพยายามพิมพ์ให้ถูกต้องอะ ถึงว่าคุณเป็นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเช็คศัพท์ก่อนได้จะดีมาก แต่ถ้าแบบโอเค พิมพ์ผิด ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็พอจะอารมณ์อร่วยเนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยค่ะ ถ้าทำได้พยายาม พยายามพิสูจน์อักษรตัวเองก่อนก็จะดีมากๆนะคะ และข้อห้ามข้อถัดมาก็คือว่า อย่าได้ ส่งข้อความเยอะเกินไปนะคะ เคยฟังมาจากชื่อคุณอะไรนะ ที่ทำรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงอะสมัยก่อนอะเขาไม่แบบ คือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนาะ เอ่อ ภาษาอังกฤษก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็จะแบบหาข้อมูลภาษาไทยเนี่ยฟังนะคะ อุ๊ย ลืมชื่อเขาไม่เป็นไร ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือเขามาออกรายการคุณกะละแม แล้วเขาก็พูดว่าถ้าอยากจะทำให้ผู้ชายสนใจคิดถึงเนี่ย ยิ่งเราส่ง เอ่อ ข้อความหามากเท่าไหร่ ยิ่งเราทำตัว available มากเท่าไหร่เนี่ย เขาจะหายไปจากชีวิตเรา ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อห้าม ห้ามทำนะ ก็คืออย่าส่งข้อความไปบ่อยไปเร็วมาก ถึงแม้ว่าเราจะ quarantine เราจะอยู่ที่บ้าน ถึงจะแลดูว่าเราไม่มีอะไรทำหรอก แต่ว่าคุณต้องแซงว่าเฮ้ยฉันยุ่งตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ห้ามทำนะคะ แล้วสิ่งที่จะให้ทำเนี่ยค่ะ คือข้อความเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจาก เอ่อ โค้ชที่ไปอ่านมาเนี่ยเป็น เอ่อ โค้ชต่างชาติเนาะ บางทีบางทีเนี่ย เอ่อ วัฒนธรรมต่างๆก็จะอิงไปทางต่างชาติ แต่แจงรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราสามารถที่จะประยุกต์เอาให้มันเข้ากับสังคมวัฒนธรรมของเราได้นะคะ ถ้าคุณเดทต่างชาติโอเคคุณทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าคุณเดทคนไทยคุณก็ต้องแบบประยุกต์ใช้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นี่ที่บอกไปแล้วก็คือชื่อคุณเอมมี่นอร์ธนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่คุยกับผู้ชายแล้วอยากให้ผู้ชายจดจำ อยากให้ผู้ชายแบบว่า นึกถึงตลอดเวลานะคะ คุณต้องมีความ sassy เล็กๆนะคะ sassy ก็คือ เหมือนจะออกแนวเปรี้ยวๆหน่อยแนวก๋ากั่นนิดๆนะคะเหมือนกับ คือจะแปลผสมผสานหลายๆอย่าง ความฉลาดความมั่นใจ ความเหมือน teasing คือล้อเล่นอะไรเงี้ยนิดๆ แล้วก็บวก naughty ทะลึ่งทะลึ่งนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบนั้นได้จะดีมากนะคะ โอเค เขาบอกว่าข้อแรกถ้าส่งไปก็คือให้ลองส่งเป็น comic ก็คือเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ อาจจะเป็นหน้ายิ้มหัวใจหรือว่าแบบภาพส่งจุ๊บไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่โอเคคุณส่งได้นะคะ ตรงนี้แต่ว่าอย่าส่งเยอะแต่คือส่งได้อยู่นะคะ และข้อที่สองนะคะ Question and answer นะคะ อันนี้เวลาที่คุยอะค่ะ คือผู้ชายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าธรรมชาติผู้ชายนะ ไม่รู้ผู้ชายมาฟังหรือเปล่านะ พวกผู้ชายเนี่ยจะมองอะไรเป็นภาพค่อนข้างจะชัด คือถ้าคุณพูดอะไรไปเนี่ย พวกคือเขาจะมีสมองที่คิดในเรื่องการมองภาพชัดใช่ไหม แล้วบางทีมองภาพนั้นๆน่ะจะสามารถแปลงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทะลึ่งได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ถ้าแล้วผู้ชายจะชอบผู้หญิงทะลึ่งเอาจริง เอาจริงๆ ถ้าผู้ชายมาฟังมาตอบได้ถูกหรือเปล่า เออ ถ้าคุณมีความทะลึ่งแบบเล็กๆน้อยๆแบบเซ็กซี่หน่อยนะคะ เขาจะชอบ เขาจะบอกเอ้ยผู้หญิงคนนี้แบบทันกันทำนองนี้นะ เออ ทีเนี้ยยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้ของคุณแอมมี่ที่เขายกตัวอย่างให้ฟังใช่ไหม question and answer ก็อาจจะแบบลักษณะว่า เอ้ย วันนี้ใส่ชุดอะไรนะคะ ผู้ชายอาจตอบว่า เออก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนมีทำไมจะนัดเจอเหรอ คุณก็อาจจะตอบไปว่า ไม่ก็ คือถ้าตามแปลตามตรงตัวเลยนะ ก็บอกว่า no I just wanted to know what I be taking off you tonight ก็คือเดี๋ยวฉัน ฉันแค่แบบนึกก่อนว่าแบบฉันจะต้องถอดเสื้ออะไรออกวันนี้นะคะ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อเขานะ ถอดเสื้อเขาออกวันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสังคมวัฒนธรรมเขา แต่ถ้าของเราเนี่ยเราก็อาจจะถามเขาไปก็ไม่ก็แบบ ถามดูนะ เออ ถามดูจะได้จินตนาการถูก คือพูดแบบคุณไม่ต้องแบบว่าบอกทั้งหมด <laughs> คือคุณไม่ต้องพูดเป๊ะๆแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าขอให้แบบว่า ขออ่าจะได้จินตนาจีนจะได้จินตนาการถูก แล้วคุณก็ทำหน้าแบบทะลึ่งตึงตังไปแบบนี้ก็ได้ อันเนี้ยผู้ชายก็รู้แล้วนะคะ คือไม่ต้องออกตัวแรงมาก แต่ว่าให้มันกรุบกริบให้เขารู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้ทะลึ่งนะคะ เออใช้ได้สูสีกันอยู่ทำนองนี้นะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ก็คือข้อสอง question and answer นะ พยายาม ฝึก ทักษะ ความ naughty นะคะ เข้าไปนิดนึงนะคะ จะช่วยได้มาก ผู้ชายจะชอบนะ เอาจริง ข้อที่สามนะคะ like lover text ก็คือการที่คุณโชว์ตัวของคุณเองไปในลักษณะที่คุณนะคะชอบตัวคุณเองในเวอร์ชันยังไงนะคะ เช่น การที่คุณมี passion อะไร คุณบอกไปเฮ้ยฉันอยากทำนี่ เฮ้ยฉันมีความฝัน ฉันอยากไปถึงล้าน sub เฮ้ยฉันมีความฝัน ฉันอยากที่จะ สมมติทำครีมออกมา คือฉันอยากทำ คือคุณต้องโชว์ความเป็น passion ของคุณออกมาค่ะ ใครก็แล้วแต่คุณสังเกตถ้าใครดูละครเกาหลีเยอะๆ เราดูเนี่ยเราต้องคิดตามด้วยว่า เฮ้ยทำไมผู้ชายพระเอกถึงชอบนางเอกนะคะ เพราะนางเอกอะโดยมากไม่ได้แบบวิ่งตามผู้ชาย นางเอกในเรื่องเนี่ยจริงๆ คือแจงก็ไม่ดูหนังไทยเนาะมานานแล้วนะ แต่หลังๆ ถ้าไม่เข้าใจไม่ผิดเนี่ย เหมือนเขาจะปรับให้บุคลิกนางเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบ เฮ้ยฉันมี passion ฉันอยากทำโน่นทำนี่ ฉันเกิดมาเพื่อสู้ชีวิต ฉัน จะต้องตั้งใจเรียน อันนี้คือสมมุติไปไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เนี่ยคือขอให้ดูแล้วคุณ คุณเอาสิ่งที่มันเป็นพล็อตนางเอกมาใช้ด้วยอะค่ะ ในแง่ที่บวกนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะบอกไว้ว่าเออจริงๆแล้วในการที่คุณนะคะ เอ่อดูละครเราต้องดูตัวเราเองด้วยเราต้องแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยฉันมี passion ฉันมีความชอบฉันมีความอยากจะทำอะไรบางอย่างอย่างมากเธอชอบฉันเนี่ยเธอจะได้แบบ inspire เธอได้จะแบบเอาพลังงานด้านบวกออกไปได้ทำนองนี้นะคะนึกออกไหมคะ นั่นแหละบอกไปสมมติอาวันนี้เจ้านายชมไม่รู้เป็นไรเจ้านายรักรักนะคะวันนี้ก็แบบ <laughs> คือพูดพูดแบบว่าให้คนแบบเห็นเรารู้สึกว่าอ๋อเออเออนี่มันน่าอยู่ด้วยเนาะคือขนาดคนอื่นเขายังรักเขายังเอ็นดูเลยอะเราก็เป็นคู่เราก็เป็นแฟนเนี่ยเขาก็น่าจะสนใจเนาะอะไรนึกออกไหมประมาณนี้นะคะอะไรที่มัน positive เข้าไว้ค่ะพูดไปเยอะๆนะคะข้อที่สี่นะคะ nude illusion text นะคะ อ่ะขึ้นต้นด้วยนูดแต่ไม่ได้เป็นการให้คุณอะถอดเสื้อโชว์ไปนะคะตรงนี้ไม่ใช่นะคะ บางทีอ่ะคุณจะต้องที่พูดไปข้างต้นว่าผู้ชายอ่ะเขาจะมี vision จะมี virtual ใช่ไหมการจินตนาการภาพอะไรที่มันค่อนข้างจะ ลึกมากกว่าเขาถึงได้ดูแผนที่ได้เก่งกว่าผู้หญิงนะคะสมองเขาออกจัดการมาแบบนั้นนะคะฉันใดก็ฉันนั้นทีนี้จังอยากจะบอกคุณว่าอางั้นลองนะคะสมมติว่าโอเคเดี๋ยวจะไป ว่ายน้ำละพูดอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยถ้าแบบเร็วนะนางจะแบบจินตนาการไปแล้วแล้วก็อาจจะแบบเป็นการขอดูรูปหน่อยโน่นนี่โน่นนี่ไม่ต้องส่งให้นะให้เขาจินตนาการเยอะๆนะคะอันนี้เสียมนะคะ หรือว่าอาจจะบอกว่าเอ้ยวันนี้เพิ่งซื้อบิกิบิกินี่มาหรือว่าเออพูด เนี่ยสีสดมากแบบดูแล้วดูดีมากอะไรเงี้ยนะคะเออพูดให้เขาจินตนาการไปแต่ไม่ต้องส่งให้นะแล้วก็ห้ามเด็ดขาดกับการใส่ส่งภาพโป๊เนาะส่งภาพโป๊ภาพเปลือยไปเนี่ยคือจริงๆถ้าแบบไม่ใช่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วเนี่ยคิดว่าอย่าพึ่งนะคะส่งไปนะคะคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมควรสักเท่าไหร่นะคะ ข้อที่ห้านะคะ เวลาที่คุณเอ่อเหมือนกับจะพูดอะไรกับเขาอะค่ะจะแบบจะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงอะค่ะพยายามเหมือน indirect ก็คืออย่าพูดไปตรงๆนะคะอาจจะเป็นการพูดอ้อมๆอ้อมเข้าไว้ให้เขาต้องตีความเยอะๆให้เขาต้องแบบ คิดบ้างนะคะ คือโอเคเข้าใจบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงที่ตรงๆฉันชอบแบบนี้ฉันก็อยากทำแบบนี้อันนี้เข้าใจแต่ว่าใน reality ในความเป็นจริงเนี่ยค่ะบางทีเนี่ย คนเราเนาะมันก็ต้องมีหลายๆมิติหลายๆแง่มุมเกิดขึ้นนะคะวันก่อนเนี่ยแจงเพิ่งคุยกับ ลูกศิษย์คนหนึ่งไม่แน่ใจคงไม่เข้ามาฟังหรอกนางก็จะบอกว่า ด้วยความที่นางอ่ะบุคลิกข้างนอกเนี่ยเป็นคนที่นิ่งๆแต่เวลาที่คนเข้ามาคุยด้วยจะดูแบบร่าเริงแจ่มใสมากนะคะทีนี้ความคอนทราสต์ของนางเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนเข้ามาหามากคือแบบจับทางไม่ถูกเดาใจไม่ได้อะไรที่คุณเดาใจไม่ได้ดูมันดูมันแบบซับซ้อนมากเนี่ยคนจะสนใจนึกออกไหมเพราะนั้นเนี่ยพยายามทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดาฉันไม่ได้หรอกขนาดฉันยังฉันไม่รู้ตัวเองเลยอย่างเงี้ยนะคะถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยคุณจะแบบมีเสน่ห์มากผู้ชายจะชอบนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสิ่งที่ผู้หญิงนะคะควรจะทำกับไม่ควรทำนะ อันแรกแรกนะคะ ก็ที่ไม่ควรทำก่อนเนาะก็คืออย่าตอบเร็วนะคะ อย่าตอบเร็วเนี่ยคือถึงว่าคุณจะว่างหรือว่าคุณจะไม่ว่างก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ดึงเกมไว้นิดนึงนะคะ สัก สิบ นาทีอะอย่างน้อยค่อยตอบไปหรือว่าครึ่งชั่วโมงได้ก็ค่อยตอบไปครึ่งชั่วโมงนะคะ คืออย่าทำให้เขารู้สึกว่าเออเราเราว่างมากเรา desperate มากเดี๋ยวไม่เอาเนาะข้อที่สองก็เป็นลักษณะของการอย่าส่งข้อความบ่อยเกินไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เขาแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะรอคอยอะแล้วก็อย่าส่งอย่าส่งไปเยอะนะคะ ตรงนี้นะ สิ่งที่ห้ามทำ แล้วก็สิ่งที่ทำทำให้ทำนะคะทำได้ก็คือข้อแรกก็เป็นลักษณะของการส่งภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักไปส่งได้นะคะ หรือว่าจะเป็น คิว แอนด์ เอ ก็คือถามคำถาม แต่ถ้าเน้นย้ำอยากให้เขาชอบจริงเนี่ย มันต้องมีความแบบ naughty นิดๆอะแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยแบบว่า ทะลึ่งนิดนึงนะคะ ตรงนี้เขาจะชอบนะคะ แล้วก็ข้อที่สามคือ Live Lover Text ก็คือ ส่งพลังงานด้านบวกออกไป อะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น passion ของคุณฉันอยากทำสิ่งนี้เล่าให้เขาฟังได้ แต่ไม่ต้องแบบเออวันนี้ตักข้าวเข้าปากอะไรเงี้ยคือคือแบบไม่ต้องบรรยายรายละเอียดแบบนั้น อันนั้นคือเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ แล้วข้อที่สี่นะคะ nude illusion ใช่ไหม illusion ก็คือการจินตนาการถึงเราในลักษณะภาพลักษณ์แบบเซ็กซี่นิดหนึ่งนะคะ ข้อที่ห้าก็คือเวลาที่เราจะแบบเหมือนกับเหมือนกับพูดอ้อมๆถ้าสมมติจะชอบหรือไม่ชอบนี้นะคะ ก็คือออกแนวถ้าไม่ถ้าชอบเนี่ยคือแบบว่าอย่าบอกไปเลยแบบชัดเจนขนาดนั้น ต้องให้เขาแบบทำคะแนนมากๆหน่อยเราถึงจะเผยไตนึกออกไหมพยายามแบบเออไม่ต้องพูดตรงไปมากก็ได้ทำนองนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็บอกเขาไปตรงๆเนาะอันนี้ก็จะแบบไม่เป็นการทำบาปกันไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่างไรเสียก็ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้แจงหน่อยนึงเนาะจะเป็นพระคุณมากหรือว่าอยากให้แจงพูด topic อะไรก็คือเล่าสู่กันฟังได้จะได้ไปหามาให้นะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ